ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ Anime Champions Simulator นะครับ เพื่อนๆดูนี่สิครับ 1,300,000 อันนะครับผมเนี่ยได้ทำการไปฟาร์ม candy มานะครับมีทั้งหมดเนี่ย1,300,000 อันกันเลยทีเดียวนะครับคุณดูก็คือในวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มกันนะครับโดยใช้เนี่ย1,300,000 อันนะดูดีว่าเรานั้นจะได้อะไรนะคุณดูนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อยของก่อนละกันนะครับเราจะได้สุ่มแบบเร็วๆเลยนะครับ ดูก่อนนะว่าไม่มีอะไรต้องย่อยบ้างนะครับเอานี่ละกันอันนี้ละกันเนาะ โอเคแล้วก็มีของที่ไม่ใช้พวกนี้นะครับแล้วก็ย่อยไปนะโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะอันนี้นะครับเราใช้ค่าสุ่มเนี่ยทั้งหมดนะครับ 5,000 นะคุณดู นี่นะครับ 5,000 เนาะแต่ถ้าเราสุ่มเนี่ยลด 50% นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวละครที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะที่ผมยังไม่ได้ก็จะมี2ตัวนะครับเป็นเกรดของมิสติกนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ก็ได้หมดแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก ตัวละครนะครับเป็น skin สเกิลนะครับแล้วก็เป็นพวกนี้เอาไว้ใส่นะครับโอเค1,300,000มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับมาดูไปเลยอันดับแรก แบบชิวๆโอ้โหมาถึงก็เกลือเลยนะครับ รอบ2โอ้นี่นะครับเราได้รีอัสมานะครับเป็นเกรดอันนี้นะครับเป็น 0.06% นะครับโอเคมาต่อเลยนะครับตุ้ม นี่โอ้โหเกลือจัด ต่อโอ้โหเต็มแล้วนะครับคุณดู <laughs> เต็มแล้วอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขายสักครู่หนึ่งแล้วกัน โอเคผมย่อยแล้วนะมันตั้งเป็นไอ้นี่ได้ไหมครับแบบตั้งขายเองอ่ะโอ้โหไม่ได้อีกโอ้โหโอเคมาต่อ โอเคได้ลูกมานะครับลูกสกายวอล์กเกอร์เปล่า จัดไปนะครับ ตู้นี้เนี่ยก็มีนารูโตะกับเจ้าตัวนี้นะที่เป็นแบบว่า mythic rare นะครับผมโอ้โหมันเกลือเหลือเกิน โอ้โหเกลือละเกินโอ้ มันก็เกินอ่ะมันเกลือเหลือเกินนะคนดู เกลือเหลือเกินว่ะค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลนะคนดู ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะอีกนานไหมนะ ตุ้ม นารูโตะโอ้โหนารูโตะอยู่ไหน โอ้โหนารูโตะอยู่ไหนอ่ะโอ้โหต้องย่อยอีกแล้วมันไม่มีย่อย auto หรือไงอ่ะคือมันไม่มีย่อย auto ไว้คนดู แบบว่าคือถ้าเป็นแบบว่าตัวละครเนี่ยเราสามารถเอาไปย่อยได้นะครับเนี่ยเราจะกดตรงนี้นะครับแล้วก็ย่อยได้เลยแต่นี่มันกดไม่ได้เนี่ย ดู แต่ละอัน เค็มๆ แล้วมันโอ้ยย่อยเร็วเหลือเกิน โอ้ยเต็มเร็วเหลือเกินอ่ะงอม มันเต็มเร็วเกินไปไหมเนี่ยถามจริงนี่ ถามจริงนี่ โอ้โห เนาะ โอเค ไป ปั๊มโอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ speedrun นะครับนะคนดู เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เราได้ของดีกันเลยละกันนะครับเดี๋ยวผม speedrun ให้หน่อยละกันนะครับคนดูโอเคเจอกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ได้ skin ในนี่มานะครับ เป็น skin ระดับ legend นะครับ สีทองเนาะ ก็น่ารักอยู่นะครับ เป็นตัวประมาณนี้นะครับ เผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับ นี่เป็น skin อันนี้นะครับ ต้องบอกเลยก็เป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับ เวลาใส่ก็ตัวก็จะเป็นแบบนี้คนดู นี่ นะครับ น่ารักน่ารักกันแบบนี้เลย อันนี้คือลูกนะ เป็นตัวละครที่ได้มาเหมือนกันนะครับ โอเค มาต่อกันเลยนะครับคนดู โอเคนะครับ คนดูตอนนี้ได้ตัวละครมานะครับ ระดับ legend นะ เป็นตัวสีแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่เนาะเป็นอันนี้นะครับ หลายๆคนก็ยังไม่ได้ครับ ก็ออกได้ยะมันก็ออกยากอยู่นะครับ นี่ นะครับ นี่เป็นตัวแบบนี้นะครับ เป็นถือปืนนะ โอเค มาต่อกันเลย โอเคนะครับคนดูตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมดเยอะมากนะครับตอนนี้เหลือแค่180,000เองนะนารูโตะนี่ไม่มีแววออกเลยนะครับ อันนี้นี่เป็นนารูโตะนะแล้วอันนี้เป็นแวมไพร์นะครับ 0.1% กูถามจริงมันมีเปอร์เซ็นต์ออกไหมเนี่ยกูถามคือแทบไม่ออกเลยนะคนดูโอเคเดี๋ยวมาใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับดูด้วยว่าเราจะได้ไหมนะคนดู โอเคนะครับ ผลประกอบการนะครับสำหรับการสุ่ม1ล้านนะครับต้องบอกเลยนะครับตามตรงนะครับว่ากูยังไม่ได้ นี่เลยครับนี่ 0.1% เลยนะครับอันนี้ใช้1ล้านนะคนดูโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ออกยากมากนะครับสำหรับคอสมิกนะไอ้2ตัวนี้นะครับจากที่ผมได้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัวนี้ได้มาเพิ่มอีกประมาณ2ตัวนะผมจำไม่ผิดนะอันนี้2ตัวนะครับแล้วก็อื่นๆก็เป็นจิปาถะแล้วผมขายไปแล้วนะครับโอเคลูกนะครับเป็นลูกสกายวอล์กเกอร์นะครับอีกเป็นแพงเลยนะโอ้โหพระเจ้านะครับแล้วก็ตัวนี้ได้มาเพิ่มอีก1ตัวนะครับ เนาะ เป็นตัว Lias Memory นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ1ล้านนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเกลือมากนะครับนารูโตะก็ไม่เคยโผล่มาให้ฉันได้รับรู้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาสุ่ม1ล้านโทเค็นเนาะโอเคยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย